ยินดีต้อนรับสู่สำนักสืบลับ นี่คือ สิบ นาทีที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันในวันฮาโลวีนของปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถไฟฟ้าด่วนพิเศษสาย เค โอ ของญี่ปุ่นขบวนหนึ่งที่มุ่งหน้าสู่สถานีชินจูกุ จู่ๆ ก็หยุดรถที่สถานีโคคุเรียวแบบกระทันหัน มีเสียงกรีดร้องอย่างหวาดกลัวของผู้โดยสารดังออกมาจากด้านในขบวนรถ ผู้คนต่างวิ่งหนี สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ เกิดเหตุเพลิงไหม้ภายในรถไฟฟ้า เหตุการณ์ค่อนข้างโกลาหล และผู้ที่ก่อให้เกิดความโกลาหลนี้ ก็คือชายหนุ่มผู้นี้ที่กำลังสูบบุหรี่อยู่ภายในรถไฟ เขาแต่งกายเลียนแบบโจ๊กเกอร์ในภาพยนตร์การ์ตูน ดี ซี ของอเมริกา วันนี้เราจะมาย้อนถึงเหตุการณ์นี้ เท่าที่มีเบาะแสอยู่ในปัจจุบันว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น เราขอย้อนเวลากลับไปในคืนวันฮาโลวีนของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตรงกับวันอาทิตย์ ย่านชิบูย่าที่ได้ชื่อว่าเป็นถนนที่ไม่เคยหลับไหลของกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น มีผู้คนมากมายมาเดินเล่นที่นี่เพื่อฉลองเทศกาลฮาโลวีน พวกเขาตั้งใจแต่งตัวสำหรับค่ำคืนนี้ ดังนั้นจึงมีตัวประหลาดทุกรูปแบบแทรกตัวอยู่ในกลุ่มคนจำนวนมาก ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นเพียงปีละครั้ง คนส่วนใหญ่จึงถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก และในคลิปนี้ก็ได้บันทึกภาพของบุคคลที่โดดเด่นผู้หนึ่ง นั่นก็คือผู้ชายผมสั้นสีทองที่แต่งตัวเป็นโจ๊กเกอร์คนนี้ เขาชื่อฮัตโตริเคียวตะ อายุ ยี่สิบสี่ ปี เป้าหมายที่เขาโดยสารรถไฟจากสถานีนี้ ก็คือเหตุการณ์การกราดทำร้ายที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ ไม่มีใครดูออกว่ามีอาวุธมีคมและขวดบรรจุของเหลวไวไฟสี่ขวด ซ่อนอยู่บนร่างกายของเขา รถไฟฟ้าญี่ปุ่นไม่มีการตรวจสอบความปลอดภัย จึงไม่สามารถสังเกตเห็นว่ามีปัจจัยเสี่ยงนี้อยู่ ในเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาที รถไฟฟ้าด่วนพิเศษที่ออกจากเมืองฮาจิโอจิ มีปลายทางคือชินจูกุ แวะจอดที่สถานีโชฟุ ฮัตโตริเดินตามฝูงชนเข้าไปในตู้ที่สามของขบวนรถ ในเมื่อเป็นรถด่วนพิเศษ ดังนั้นก่อนจะถึงปลายทางจึงแวะจอดเพียงไม่กี่สถานี ไม่ได้แวะจอดในหลายๆสถานี ระยะทางระหว่างแต่ละสถานีจึงไกลกันมาก รถไฟจึงต้องเคลื่อนตัวเป็นเวลานาน และในช่วงที่รถยังไม่หยุดวิ่ง ฮัตโตริก็กำลังเตรียมลงมือตามแผนการอันโหดร้ายของเขา ผู้คนในตู้รถกำลังวุ่นวายอยู่กับธุระของตนเอง เนื่องจากเป็นวันฮาโลวีน จึงมีผู้โดยสารบางคนแต่งตัวเป็นตัวละครต่างๆ ฮัตโตริที่แต่งตัวเลียนแบบโจ๊กเกอร์ จึงไม่ได้สะดุดตาผู้คนมากนัก ในเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบหกนาที รถไฟเพิ่งเริ่มเคลื่อนตัว เขาก็เดินไปอยู่ตรงหน้าชายชราคนหนึ่ง ชายชรารู้สึกแปลกใจมาก จึงถามเขาว่ามีอะไรหรือเปล่า เขาไม่ได้พูดอะไร แต่รีบลงมือทันที และในขณะนั้นก็มีคนกดเบรกฉุกเฉินที่อยู่ภายในตู้รถ รถจึงหยุดแบบกระทันหันที่สถานีโคคุเรียว เนื่องจากไม่ใช่สถานีที่รถจะหยุดตามแผนการเดินรถ และตำแหน่งของประตูรถก็ไม่ตรงกับชานชาลา ส่งผลให้ประตูที่กั้นระหว่างรถกับชานชาลาไม่สามารถเปิดได้ ผู้โดยสารจึงเปิดหน้าต่างแล้วทยอยปีนหน้าต่างหนีออกไป เหตุการณ์ชุลมุนมาก คนที่หนีออกมาได้ก็รีบแจ้งความทันที ในขณะที่คนในขบวนรถเบียดแน่นกันอยู่ตรงหน้าต่าง ฮัตโตริเคียวตะกลับล้มเลิกแผนการก่อเหตุที่วางเอาไว้ เขาเดินกลับไปยังตู้ที่สอง นั่งลงในจุดที่อยู่ห่างจากจุดวางเพลิง ยกขานั่งไขว่ห้าง และสูบบุหรี่ เฝ้ารอตำรวจอย่างสงบ ตอนนั้นในขบวนรถมีผู้บาดเจ็บทั้งหมด สิบเจ็ด คน ชายชราวัย เจ็ดสิบสอง ปี ซึ่งอายุมากที่สุด ได้รับบาดเจ็บสาหัสที่สุด ส่วนคนที่เหลือมีอาการจากการสูดดมควันหนาทึบ โชคดีที่ไม่มีใครเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ หลังจากรถดับเพลิงมาถึงก็ใช้เวลาดับไฟ สามสิบ นาที เมื่อเผชิญหน้ากับตำรวจ ฮัตโตริก็ไม่ได้ขัดขืนใดๆ เขาบอกอย่างเปิดเผยว่าตัวเองเสียดายมากที่ไม่สามารถทำร้ายผู้คนได้มากกว่านี้ เป้าหมายในการก่อเหตุของเขาก็คือต้องการรับโทษประหารชีวิต สาเหตุเพียงเพราะผิดหวังในชีวิต หน้าที่การงานและความรัก จึงไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว ในเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ฮัตโตริเคียวตะเกิดในเมืองฟุกุโอกะ จังหวัดฟุกุโอกะ เขาใช้ชีวิตอยู่กับพ่อแม่และน้องสาว ในบ้านพักของแหล่งชุมชนแห่งหนึ่ง ก่อนหน้านี้เขาเป็นเด็กชายธรรมดาที่มีนิสัยร่าเริง ดูจากบุคลิกภายนอกจะดูเป็นคนอบอุ่น เคยเรียนที่โรงเรียนมัธยมปลาย ประจำจังหวัดฟุกุโอกะ ว่ากันว่าตอนเรียนชั้นมัธยมปลาย เขาเคยถูกกลั่นแกล้ง และในช่วงนั้นเขาก็คบกับแฟนสาวคนหนึ่ง เวลาพวกเขาถ่ายภาพคู่กัน ดูแล้วสวีทหวานมาก แต่หลังจากเรียนจบมัธยมก็ไม่ได้เรียนต่อมหาวิทยาลัย เขาเริ่มทำงานที่อนิเมะคาเฟ่แห่งหนึ่ง ข้างกายไม่มีเพื่อนที่สามารถพึ่งพาได้เลย ภายหลังแฟนสาวก็บอกเลิก และเพียงไม่นานก็ไปแต่งงานกับคนอื่น บางทีเรื่องนี้อาจจะเป็นจุดที่ทำให้นิสัยของเขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก เขาเคยซ่อนกล้องไว้ในห้องน้ำของคาเฟ่ที่ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง สุดท้ายก็มีลูกค้าผู้หญิงจับได้ หลังจากถูกจับได้ เขาก็ไม่ได้รับโทษทางกฎหมาย เพราะทั้งสองฝ่ายเจรจาไกล่เกลี่ยกันได้ แต่เขาก็ถูกไล่ออกจากคาเฟ่ งานใหม่ของเขาคือการเป็นคอลเซ็นเตอร์ของบริษัทโทรศัพท์เคลื่อนที่ยักษ์ใหญ่ในฟุกุโอกะ เขาทำงานนี้อยู่ สาม ปี สุดท้ายก็โดนไล่ออกในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนื่องจากมีลูกค้าร้องเรียน ด้วยเหตุนี้เขาจึงหยุดทำงานและเริ่มเกิดความคิดที่ว่าอยากหาสถานที่ที่สามารถทำร้ายคนได้ หลังจากนั้นเสียงภายในจิตใจก็คอยเตือนเขาอยู่เสมอว่าแค่ทำร้ายผู้อื่นคงไม่มีความหมายอะไรจำเป็นต้องทำเรื่องใหญ่ที่สามารถดึงดูดความสนใจจากทุกคนได้และหวังว่าตัวเองจะได้รับโทษประหารชีวิตเขาสั่งซื้อเครื่องมือก่อเหตุทางออนไลน์ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมฮัตโตริออกจากฟุกุโอกะเดินทางไปที่โกเบและนาโกย่าอาศัยอยู่ในโรงแรมของแต่ละเมืองแห่งละหนึ่งเดือนจนกระทั่งปลายเดือนกันยายนก็ย้ายไปอยู่ที่โรงแรมธุรกิจในเมืองฮาจิโอจิของกรุงโตเกียวเขาต้องจ่ายค่าโรงแรมคืนละประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย เยนหรือประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพัน บาทสาเหตุที่เขามีเงินจ่ายค่าห้องได้ถึงสามเดือนกว่าก็เพราะเขาสมัครขอสินเชื่อที่มีวงเงินสูงและใช้จ่ายเงินในเครดิตจนหมดเพราะเขาคิดว่าหากถูกตัดสินประหารชีวิตเขาก็จะไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็ไม่ต้องใช้หนี้ กลางเดือนตุลาคมฮัตโตริเดินเลือกของอยู่นานและใช้เงินซื้อชุดโจ๊กเกอร์ไปทั้งหมด สองแสน เยนหรือประมาณ หกหมื่น บาทแน่นอนว่าในคืนวันฮาโลวีนคงจะมีหลายคนที่แต่งตัวเป็นโจ๊กเกอร์เป้าหมายของเขาคือใครก็ได้แต่จะต้องก่อเหตุในบริเวณที่มีคนเยอะและทำร้ายให้บาดเจ็บสาหัสจึงจะถูกลงโทษประหารชีวิตเขานึกถึงรถไฟสาย เค โอ ที่ตัวเองโดยสารเป็นประจำหลังจากมาถึงโตเกียวจึงเลือกที่จะก่อเหตุในรถไฟฟ้าซึ่งเป็นพื้นที่ปิดที่เคลื่อนที่ได้ด้วยเหตุนี้เขาจึงหาข้อมูลและเลียนแบบเหตุการณ์กราดทำร้ายบนรถไฟสายโอดาคิวที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึชิมะ ยูสุเกะ วัย สามสิบหก ปี เคยก่อเหตุกราดทำร้ายบนรถไฟฟ้าเช่นกัน เป้าหมายในการก่อเหตุของเขาก็คือผู้หญิงที่ดูท่าทางมีความสุขมาก ท้ายที่สุดภายในรถไฟฟ้าที่กำลังเคลื่อนที่มีผู้บาดเจ็บสาหัส เก้า คน แล้วในตอนนั้นซึชิมะก็คิดว่าจะวางเพลิงในตู้รถด้วย แต่ก็ทำไม่สำเร็จ เพราะตอนนั้นสิ่งที่เขาเตรียมไปไม่ใช่น้ำมันเชื้อเพลิง แต่เป็นน้ำมันพืช ฮัตโตริจึงจำเรื่องนี้เป็นบทเรียน เมื่อพิจารณาดูแล้ว เขาก็ตั้งใจเตรียมการไว้อย่างดี แต่เหตุการณ์จริงก็ไม่ได้เกิดความรุนแรงอย่างที่เขาคาดการไว้ หลังจากเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว ตอนประมาณ ห้าโมงของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ฮัตโตริเคียวตะนำของทุกอย่างใส่ลงในกระเป๋า มุ่งหน้าไปยังย่านชิบูย่าของกรุงโตเกียว ซึ่งมีบรรยากาศวันฮาโลวีนที่คึกคักที่สุด เขาเดินปะปนไปกับผู้คนอยู่ครึ่งชั่วโมง หลังจากตัดสินใจแล้ว ก็เดินเข้าไปในสถานีรถไฟใต้ดินสาย เค โอ โชคยังดี แผนการก่อเหตุของฮัตโตริเกิดความคลาดเคลื่อนไป ถึงแม้เขาจะไม่ได้อธิบายอย่างละเอียด แต่ความเห็นส่วนตัวของผมคิดว่า ขั้นตอนการทำร้ายที่เขาวางแผนไว้แต่ต้น น่าจะเป็นการวางเพลิง เขาต้องการเผารถไฟทั้งขบวน ก่อนหน้านี้เราเล่าไปแล้วว่ารถขบวนนี้เป็นรถไฟด่วนพิเศษ เขาขึ้นรถจากสถานีโชฟุ จากนั้นรถก็แล่นผ่านสถานีฟูดะ แล้วสุดท้ายรถไฟก็เบรกฉุกเฉินที่สถานีโคคุเรียว ผมลองหาภาพของชานชาลาทั้งสองสถานีดูแล้ว สังเกตเห็นไหมครับว่าสองสถานีนี้มีลักษณะชานชาลาที่แตกต่างกัน เมื่อเปรียบเทียบกับชานชาลาของสถานีโคคุเรียว ซึ่งเป็นสถานีที่รถไฟเบรกฉุกเฉินแล้ว ชานชาลาของสถานีฟูดะมีประตูกั้นแบบปิดทึบ ภายในสองนาทีที่รถไฟเริ่มเคลื่อนตัว เขาก็จะเริ่มก่อเหตุและจุดไฟทันที ถ้ารถไฟเบรกฉุกเฉินที่สถานีฟูดะแล้วรถจอดไม่ตรงกับประตูชานชาลา หากเป็นเช่นนั้นก็จะไม่สามารถเปิดประตูได้ แล้วผู้โดยสารก็ไม่มีโอกาสหนีออกไปทางหน้าต่าง ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ก็จะกลายเป็นว่าทุกคนถูกขังไว้ในพื้นที่ปิด แต่สุดท้ายรถไฟกลับเบรกฉุกเฉินที่สถานีโคคุเรียว ซึ่งมีบานกั้นเพียงครึ่งเดียว ผู้โดยสารจึงหนีออกมาทางหน้าต่างได้ อย่างไรก็ตาม ฮัตโตริที่มีอาวุธมีคมอยู่ในมือ เมื่อรู้ว่าทุกคนพยายามหนีออกทางหน้าต่าง ในตอนนั้นเขามีโอกาสที่จะลงมืออีกครั้ง แต่เขากลับไม่ได้ทำอะไร เขาเลือกนั่งลงบนเก้าอี้ และละทิ้งปฏิบัติการที่เหลือ เพราะแผนการของเขาล้มเหลวแล้ว เขาสูบบุหรี่รอให้ตำรวจมาถึง ท่าทางเช่นนี้ก็คือยอมวางมือแล้ว สมมุติว่าชานชาลาของทุกสถานีที่อยู่ถัดจากสถานีฟูดะล้วนเป็นประตูกั้นแบบปิดทึบ หรือรถหยุดอยู่ในอุโมงค์ระหว่างทาง ก็จะทำให้ผู้โดยสารไม่สามารถหนีไปไหนได้ ผลลัพธ์ก็จะไม่เป็นอย่างที่เราเห็นว่าโจ๊กเกอร์นั่งรอการถูกจับกุมแบบเงียบๆ แต่อาจจะเกิดเหตุโศกนาฏกรรมที่น่าสลดใจขึ้นมาจริงๆ ตอนที่เขาถูกจับกุม ในตัวเขายังมีของเหลวไวไฟที่ยังไม่ได้ใช้เหลืออยู่ ตำรวจถามเขาว่าทำไมไม่ใช้ให้หมด เขาบอกว่าตอนนั้นเห็นแล้วว่าทุกคนหนีออกไปได้ จึงคิดว่าไม่มีประโยชน์แล้ว นั่นก็หมายความว่าหากเป็นในทางตรงกันข้าม เขาก็จะวางเพลิงต่อ และคงไม่ต้องพูดถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น ฮัตโตริบอกว่าเขาตั้งเป้าหมายให้ตัวเองว่าจะต้องทำร้ายคนให้มากกว่าสองคน เพราะคิดว่าการทำร้ายคนมากกว่าสองคน จะทำให้ได้รับโทษประหารชีวิต เขาไม่อยากจบชีวิตตัวเอง เมื่อแผนการล้มเหลว เขาจึงรู้สึกเสียดายมาก โดยไม่ได้สำนึกผิดเลยแม้แต่น้อย และชุดโจ๊กเกอร์ รวมทั้งการแต่งหน้าแต่งตัวของเขา ก็สื่อความหมายได้อย่างชัดเจนว่าต้องการสร้างมาตรฐานเรื่องความเป็นธรรมให้กับตัวเอง ด้วยการลงโทษสังคม ซึ่งก็ตรงกับเรื่องราวทั้งหมดของตัวละครโจ๊กเกอร์ที่อยู่ในภาพยนตร์ Why Always Joker ทำไมถึงเป็นโจ๊กเกอร์อีกแล้ว การอ้างชื่อของโจ๊กเกอร์เพื่อก่อเหตุร้าย ไม่ได้มีเพียงเหตุการณ์นี้เท่านั้น เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปี สองพันสิบสอง ในโรงภาพยนตร์รัฐโคโลราโด สหรัฐอเมริกา มีการฉายรอบปฐมทัศน์ของภาพยนตร์เรื่อง แบทแมน อัศวินรัตติกาลผงาด จู่ๆ คนร้ายที่แต่งตัวเป็นโจ๊กเกอร์ ก็มาปรากฏตัวอยู่หน้าที่นั่งของผู้ชม และกราดทำร้ายผู้ชมที่อยู่ในโรงภาพยนตร์ เพียงเพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับการยอมรับจากสังคม ตัวละครโจ๊กเกอร์เป็นภาพลักษณ์อันคลาสสิกของผู้ร้ายที่มีบุคลิกภาพต่อต้านสังคม เวลาที่ดูผลงานภาพยนตร์ คนส่วนใหญ่จะชื่นชมฝีมือการแสดงของนักแสดง รวมถึงข้อคิดที่ผลงานนั้นต้องการถ่ายทอดออกมา แต่ก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีบางคนเกิดความรู้สึกร่วมกับตัวละครฝ่ายร้าย โดยเฉพาะในปี สองพันสิบเก้า หลังจากที่ภาพยนตร์โจ๊กเกอร์ออกฉาย เพราะในเรื่องนั้นเป็นการบันทึกชีวิตของโจ๊กเกอร์ก่อนที่จะกลายเป็นคนร้าย ส่งผลให้ผู้คนรู้จักตัวละครนี้ในหลากหลายมิติมากขึ้น ในภาพยนตร์ ชีวิต ความรัก และการงานของเขาล้วนไม่ราบรื่น ราวกับถูกสังคมทอดทิ้ง ด้วยสถานะของเขา เขามีวิธีแก้ปัญหาเพียงสองทาง ก็คือการจัดระเบียบสังคมใหม่ หรือไม่ก็ประกาศสงครามกับสังคม แต่นั่นก็เป็นผลงานสมมุติที่ประมวลผลออกมา ด้วยองค์ประกอบทางศิลปะ เวลาตัวละครจะต่อต้านสังคม ก็สามารถก่อเรื่องร้ายผ่านหน้าจอได้ แต่ในความเป็นจริง คนที่ได้ชื่อว่าเป็นคนชายขอบของสังคม ยืนอยู่เพียงลำพัง โดยไม่มีใครฟังเสียงของเขาเลย และดูเหมือนจะมีเพียงวิธีเดียวที่จะแก้แค้นสังคม นั่นก็คือการทำร้ายคนจำนวนมาก ยังไม่มีการเปิดเผยเรื่องราวชีวิตและคำให้การในภายหลังของฮัตโตริ แต่เมื่อดูจากพฤติกรรมของเขาแล้ว ก็จะเห็นได้ว่านี่เป็นลักษณะที่ตรงกับคนร้ายที่มีบุคลิกภาพต่อต้านสังคม อันดับแรกคือขาดความรู้สึกผิดชอบชั่วดี และมีอารมณ์แปรปรวน คนที่เขาลงมือทำร้ายเป็นชายชราวัย เจ็ดสิบสอง ปี ซึ่งเป็นบุคคลที่ไม่มีภัยคุกคามต่อตัวเขาเลย ประกอบกับภาพในคลิปที่มีคนถ่ายไว้ จะเห็นได้ว่าปัญหาคือเขาไม่รู้สึกผิดกับการก่อเหตุทำร้ายผู้อื่น และเขาก็ไม่สนใจด้วยว่าอีกฝ่ายจะเป็นใคร ก่อเหตุอย่างฉลาด วางแผนเก่ง วางแผนก่อนก่อเหตุอย่างรอบคอบ และระมัดระวังอย่างมากในการเลือกสถานที่ เวลา วิธีการ รวมทั้งเครื่องมือในการก่อเหตุ แล้วหลังก่อเหตุก็มักจะปลอมตัวเพื่อกลบเกลื่อนและปกป้องตัวเองได้อย่างดี พวกเขาก่อเหตุเพียงเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเอง มีเป้าหมายในการก่อเหตุค่อนข้างใหญ่ อาจจะเป็นบุคคลสำคัญหรือฝูงชน หรือไม่ก็คนที่เอาชนะได้ยาก ถึงแม้จะมีการวางแผนอย่างละเอียด แต่ขั้นตอนการก่อเหตุโดยทั่วไป ก็จะใช้วิธีการที่ตรงไปตรงมามากที่สุด สร้างเรื่องให้ดูใหญ่โต และแสดงความต้องการอย่างชัดเจน ทั้งหมดนี้เกิดจากความต้องการและแรงกระตุ้นที่ไม่สามารถกักเก็บไว้ในใจได้ มีหลายปัจจัยที่ก่อให้เกิดความต้องการและแรงกระตุ้นในรูปแบบนี้ เช่น พื้นฐานครอบครัว การเลี้ยงดู การเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน หรือแรงกระทบจากภายนอก สิ่งเหล่านี้สามารถก่อให้เกิดบุคลิกภาพต่อต้านสังคมได้ จากคำบอกเล่าของเพื่อนบ้านและเพื่อนฝูงของฮัตโตริ ภาพจำที่พวกเขามีต่อบุคคลนี้ยังไม่ถึงขั้นที่จะทำอะไรแบบสุดโต่ง บุคลิกของเขาในสมัยก่อนกับภาพที่เราเห็นจากในคลิปแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง บางทีในตอนนั้นเขาอาจจะคิดว่าตัวเองคือโจ๊กเกอร์ที่กำลังลงโทษสังคม ข้อมูลเท่าที่รู้ตอนนี้ไม่เพียงพอที่จะอธิบายได้ว่ามีปัญหาอะไรที่ทำให้เขาเลือกเส้นทางนี้ ต้องมีการตรวจสอบเพื่อติดตามผลในลำดับต่อไป บุคลิกภาพต่อต้านสังคมไม่ได้หมายความว่าจะเป็นผู้ร้ายทุกคน ส่วนใหญ่ก็แค่พร่ำบ่นหรือแสดงทัศนคติเชิงลบเท่านั้น ซึ่งนี่ก็สอดคล้องกับความคิดของคนชายขอบในสังคมญี่ปุ่นปัจจุบันเช่นกัน และในช่วงไม่กี่ปีมานี้ กลุ่มเปราะบางก็ถูกทำร้ายอย่างสาหัส ความรู้สึกสิ้นหวังและหมดหนทางเช่นนี้ จึงขยายวงกว้าง ท่ามกลางคนกลุ่มนี้อย่างเงียบๆ ความรู้สึกโกรธแค้นสังคม และไม่สามารถระบายออกได้ จึงสามารถระเบิดออกมาได้ทุกเมื่อ ภายในหนึ่งปี เกิดเหตุกราดทำร้ายติดต่อกันถึงสองครั้ง สามารถสะท้อนให้เห็นถึงความอึดอัดใจของพวกเขาได้ไม่มากก็น้อย ปัญหาสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ สิ่งที่คนญี่ปุ่นจำนวนหนึ่งชี้ให้เห็นว่า เนื่องจากทั้งสองเหตุการณ์ทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สถานีรถไฟฟ้าญี่ปุ่นไม่มีขั้นตอนการตรวจสอบความปลอดภัยใดๆเลย เพราะฉะนั้นควรจะปรับปรุงในจุดนี้หรือไม่ ถึงแม้บริษัทที่ดำเนินกิจการรถไฟสาย เค โอ จะออกมาประกาศขอโทษแล้ว แต่ถึงอย่างไรนี่ก็เป็นสังคมญี่ปุ่นที่ให้ความสำคัญกับเรื่องประสิทธิภาพ ถึงแม้จะต้องการปรับเปลี่ยนก็คงไม่สามารถดำเนินการได้แบบฉับพลัน จุดที่แตกต่างจากเรื่องอื่นในเหตุการณ์กราดทำร้ายบนรถไฟสาย เค โอ ก็คือมีคนบันทึกภาพในที่เกิดเหตุไว้ ทำให้พวกเราเห็นภาพจากมุมมองแรก และรับรู้ถึงความรู้สึกที่ถูกบีบคั้นภายในที่เกิดเหตุ เราคงต้องรอติดตามว่าสุดท้ายแล้วฮัตโตริจะถูกลงโทษอย่างไร เวลาอยู่ในที่สาธารณะ ขอให้ทุกคนระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับ เรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงแล้ว อย่าลืมกด subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ